สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับ ตอนที่สองร้อยหกสิบสาม กองกำลังช่วย เจ้าหนุ่มเจ้าหาที่ตายแท้ๆหลิงเซียนสู้ยืนขึ้นบนหลังของอีกาเพลิงสามขา ประกายแสงสีม่วงเปล่งประกายออกมาและห่อหุ้มร่างของเขาเอาไว้กลายเป็นรูปทรงกลม ด้านล่างร่างของอีกาเพลิงสามขาเปล่งแสงแยงตาออกมาขนทุกๆเส้นเป็นทองคำแท้มันร้องเสียงยาวออกมา แล้วก็มีเพลิงพุ่งออกมาจากปากเหมือนกับคลื่นลาวาขนาดใหญ่พุ่งไปยังจางลั่วเฉิน เป็นเปลวเพลิงที่น่ากลัวมากกลับเป็นเพลิงจากทองหรือว่าสัตว์พาหนะของหลิงเซียนสู้จะเป็นสัตว์ป่าขั้นที่สี่ระดับกลางนะ สีหน้าของจางลั่วเฉินเปลี่ยนไปเขารีบยืมกำลังจากอากาศแล้วหงายตัวไปด้านหลังถอยออกไปหนึ่งร้อยเมตรหลบเปลวไฟนั้นไป เปลวไฟนั้นลุกไหม้ในอากาศจนมิติบิดเบือนแล้วเกิดเป็นเสียงฟู่ฟู่ดังออกมา สัตว์ปีกขั้นที่สี่ระดับกลางกับสัตว์ปีกขั้นที่สี่ระดับต่ำนับว่าเป็นระดับที่ไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงพลังต่อสู้ไม่ได้ห่างกันแค่ระดับหนึ่งเท่านั้น จากความสามารถของจางลั่วเฉินในตอนนี้สามารถฆ่าสัตว์ปีกขั้นที่สี่ระดับต่ำได้แต่ว่าต่อให้เอาจางลั่วเฉินมารวมกันทั้งสิบคนก็ยังไม่ใช่คู่มือของสัตว์ปีกขั้นที่สี่ระดับกลางหนึ่งตัว ต่อให้เป็นเหยี่ยวมังกรที่มีความสามารถแข็งแกร่งตัวนั้น ก็เป็นได้แค่สัตว์ปีกขั้นที่สี่ระดับต่ำที่เก่งขึ้นมาหน่อยก็เท่านั้นหลิงซินสู้ยิ้มออกมาแล้วกล่าวว่าเจ้าหนุ่ม เจ้าคิดจริงๆหรือว่าจะฆ่าข้าได้ง่ายๆนะ ข้าจะบอกเจ้าให้นะว่า อีกาเพลิงสามขาที่ข้าใช้เป็นสัตว์พาหนะ ต่อให้อ๋องวินอูมาด้วยตัวเองก็ยังสู้มันไม่ได้ด้วยซ้ำ <laughs> สัตว์ปีกขั้นที่สี่ระดับกลางเหรอเรื่องนี้ชักจะยุ่งยากแล้ว หันชิวตามมารวมกับจางลั่วเฉินและเตรียมมาใช้ค่ายกลสองกระบี่ยินหยาง สัตว์ป่าตัวอื่นๆรีบตามมาล้อมจางลั่วเฉินกับหันชิวเอาไว้ ด้านในสามชั้นด้านนอกสามชั้น ดันจางลั่วเฉินและหันชิวไปอยู่ตรงกลางพวกมันแสดงแววตาที่ดุร้ายออกมาเผยเห็นฟันและเขี้ยวที่แหลมคมและร้องคำรามออกมา ในนั้นยังมีสัตว์บางส่วนที่ลองเดินเข้าไปข้างหน้าทำให้วงล้อมมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆบรรยากาศเครียดจนถึงที่สุด และในตอนนี้เองด้านนอกเมืองก็มีเสียงร้องดังสนั่นขึ้นมาสองครั้งและกลายเป็นเสียงสะท้อนพุ่งไปยังเมืองที่ทรุดโทรมนั่นเรื่องอะไรกัน ยอดฝีมือขั้นสวรรค์มาแล้วหรือ สีหน้าของหลิงเซียนสู้เคร่งเครียดขึ้นมาและมองไปยังยอดกำแพงเมือง เสียงสองเสียงเมื่อกี้นั้นทำให้หลิงซี่ฟ้าดินสั่นสะเทือนเห็นได้ชัดว่าต้องเป็นยอดฝีมือขั้นสวรรค์นะเท่านั้นถึงสามารถแสดงออกมาได้ จะต้องเป็นยอดฝีมือจากสำนักต่อสู้มังอู่และโจรมีไทจงตามมาแล้วแน่ๆ เรามีทางรอดแล้ว หันชิวมองออกไปแววตาเป็นประกายทั้งสองข้างจ้องไปที่จางลั่วเฉินในใจก็ตื่นเต้นมาก นอกเมืองหญิงสาวที่มีบุคลิกเยือกเย็นหน้าตาสวยงามผมสีน้ำเงินเป็นประกายและมีรูปร่างสูงโปร่งคนหนึ่ง ในมือของนางถือกระบี่เอาไว้และพุ่งเข้ามาในเมืองเย่จีอย่างไม่ลังเลและเข้าไปฆ่าฟันสัตว์ป่าฝูงนั้น ด้านหลังของนางยังมีผู้เฒ่าที่แข็งแกร่งตามมาอีกสองคนเป็นชายชราหนึ่งคนและหญิงชราหนึ่งคนพวกเขาเป็นขั้นสวรรค์ในตำนาน หญิงสาวคนนั้นก็คือฮวงเยียนเฉิน จางลั่วเฉินน่าจะถูกขังอยู่ในเมืองซงจีท่านช่วยข้าอีกแรงและบุกเข้าไปข้างใน ฮวงเยียนเฉินบุกทะลวงฝูงสัตว์ ผู้เฒ่าเฟิงเสวียนและเฟิงจีเปิดทางทั้งสองด้านให้กับนางเหลือไว้เพียงแค่ร่างของสัตว์ตายรายทางไม่นานทั้งสามคนก็พุ่งเข้าไปในเมืองเย่จี จางลั่วเฉินมองมาที่กลุ่มสัตว์ป่า ก็เห็นฮวงเยียนเฉินที่พุ่งออกมาหน้าสุด เขาประหลาดใจเล็กน้อยแล้วกล่าวว่า เป็นศิษย์พี่หญิงฮวงนี่เอง จางลั่วเฉินเองก็รีบลงมือ ไม่นานก็มารวมกับฮวงเยียนเฉินได้ ตุ้ม เฟิงเสวียนกับซงจีใช้อาวุธวิเศษระดับแปดของตัวเองลงมือจนทำให้สัตว์ป่าจำนวนมากกระจายออกไปและลอยไปในอากาศ ฮวงเยียนเฉินมาถึงข้างกายจางลั่วเฉินพอเห็นจางลั่วเฉินไม่ได้บาดเจ็บก็ถอนหายใจออกมา เพียงแค่ในพริบตาสายตาของนางก็เยือกเย็นขึ้นแล้วกล่าวอย่างโหดร้ายว่า ยอดฝีมือจากสมาคมแมงมุมพิษและประเทศซื่อฟางตามฆ่าเจ้ามากขนาดนั้นเจ้ากลับยังมีชีวิตอยู่ดูเหมือนว่าเจ้าจะอึดยิ่งกว่าแมลงสาบซะอีกนะ <laughs> ดูเหมือนท่านจะผิดหวังนะใช่แล้วข้าแทบจะทนให้เจ้าถูกฆ่าไม่ไหวหากเป็นอย่างนั้นวันหลังจะถอนมั่นก็ไม่ต้องยุ่งยากแล้วไม่สิพูดจริงๆแล้วก็คือไม่จำเป็นต้องถอนมั่นเพราะว่ายังไงข้าก็คงไม่สามารถแต่งงานกับคนที่ตายได้แล้วไม่ใช่หรืออยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ จางลั่วเฉินจ้องมาที่นาง เห็นหน้าของนางเต็มไปด้วยเหงื่ออกก็กระเพื่อมไม่หยุดเห็นได้ชัดว่ารีบมากและเหนื่อยมากแต่ว่านางกลับยังคงแสร้งทำท่าทียโสและเย็นชาออกมา ไม่พูดไม่ได้ว่าในใจของจางลั่วเฉินตื้นตันมากตอนที่เขาเจออันตรายฮวงเยียนเฉินจะเป็นคนแรกที่เข้ามาถึงแม้ว่าจะพูดจาไม่น่าฟังแต่ว่าในใจของนางไม่ได้เย็นชาอย่างนั้นโทษทีครับเมื่อกี้เสียงสั่นไปหน่อยอินเข้าใจความรู้สึกของจางลั่วเฉินเนาะอ่ะ ลำบากท่านแล้วขอบคุณนะจางลั่วเฉินกล่าว ถึงแม้ว่าท่าทีของฮวงเยียนเฉินจะเย็นชาแต่ว่าในแววตากลับมีประกายอ่อนโยนและดีใจนางหมุนตัวแล้วกล่าวอย่างไม่แยแสว่าอย่ามาทำท่าทางจอมปลอมต่อหน้าข้าข้าไม่ตกหลุมเจ้าหรอก พวกเรามาจัดการอันตรายตรงหน้านี้ก่อนแล้วค่อยมาคุยกัน จางลั่วเฉินกล่าวฮวงเยียนเฉินพยักหน้าแล้วจ้องไปที่หลิงเซียนสู้และกล่าวว่า คนที่ร่วมมือกับสมาคมแมงมุมพิษยังไงก็ต้องตาย หลิงเซียนสู้กล่าวว่า เจ้าคงจะเป็นองค์หญิงเยียนเฉินของประเทศเชียนซุยสินะ เจ้ามาช่วยจางลั่วเฉินหรือว่ามาติดกับซะเองล่ะ <laughs> เสวียนจีถอยกลับมาขวางไว้หน้าฮวงเยียนเฉินฮวงเยียนเฉินกล่าวมาเสียงเย็นชาว่าหลิงเซียนสู้เจ้าคงไม่ได้คิดว่ามีแค่ข้าเท่านั้นที่มาที่เมืองเย่จีใช่ไหม สำนักต่อสู้เมืองอู่ยังมียอดฝีมือคนอื่นอีกที่กำลังมาที่เมืองเย่จีนี่เหรอหลิงเซียนสู้กล่าว บนฟ้ามีเสียงดังขึ้นหลิงเซียนสู้ เจ้าคิดว่าพวกเราสำนักต่อสู้เมืองอู่ไม่มีคนแล้วใช่ไหม สีหน้าของหลิงเซียนสู้เปลี่ยนไปแล้วกล่าวว่า ใครอันดับหนึ่งของสำนักต่อสู้เมืองอู่ซือสิงคง ซือสิงคงและฉางชีชีเดินมาอย่างไม่รีบร้อนเข้ามาในเมืองตามเสียงดังที่เกิดขึ้น ซือสิงคงสะบัดมือออกไปหนังสือโลหิตม้วนหนึ่งก็เปิดออก หนังสือโลหิตลอยอยู่บนฟ้าลอยอยู่ระหว่างชั้นเมฆและครอบคลุมเมืองเย่จีเอาไว้ทั้งหมด จากนั้นก็มีอักษรสีเลือดปรากฏออกมาตัวอักษรเลือดแต่ละตัวเหมือนกับมีน้ำหนักถึงหมื่นชั่งกลายมาเป็นฝนเลือดกดทับไปบนร่างของสัตว์ป่าเหล่านั้นพริบตาเดียว นอกจากสัตว์ป่าขั้นที่สี่กับสัตว์ปีกขั้นที่สี่ไม่กี่ตัวตัวอื่นๆล้วนแต่หมอบอยู่ที่พื้นขยับร่างไม่ได้อีก แม้แต่สัตว์ป่าขั้นที่สี่กับสัตว์ปีกขั้นที่สี่ไม่กี่ตัวนั้น พอถูกหนังสือเลือดครึ่งเซียนกดทับเอาไว้ก็รู้สึกกลัวและกระวนกระวายความสามารถของพวกมันถูกกดทับไปถึงเจ็ดส่วนคนที่อายุเกือบร้อยปีกลับมาสู้กับคนรุ่นหลังที่อายุแค่ไม่กี่สิบปี ไม่รู้สึกเสียหน้าหรือไง ไม่งั้นให้ข้าสู้กับเจ้าดูสักกระบวนท่าสองกระบวนท่าไหมล่ะ ซือสิงคงถือขวดเหล้าน้ำเต้าเอาไว้แล้วก็โดดขึ้นมาบนกำแพงเมืองของเมืองเย่จี เขายืนอยู่ตรงนั้นผมก็ปลิวไสวแสดงบุคลิกที่สบายๆออกมา หนังสือเลือดครึ่งเซียนล่ะหลิงเซียนสู้มองไปยังหนังสือเลือดครึ่งเซียนที่ลอยอยู่ในอากาศสีหน้าก็บิดเบี้ยวขึ้นมา หากว่าซือสิงคงคนหนึ่งหลิงเซียนสู้ยังไม่เห็นอยู่ในสายตาแต่ว่าซือสิงคงกลับเอาหนังสือเลือดครึ่งเซียนมาด้วยทำให้ความสามารถของสัตว์ป่าถูกลดลงไปหากว่าปะมือกับเขาหลิงเซียนสู้ไม่มั่นใจว่าจะสามารถชนะเขาได้ คงไม่ได้มาสายใช่ไหมเนี่ย ช้างชีชีหายใจหอบแล้วนั่งพักลงที่พื้น ยังไงก็มีศิษย์พี่ใหญ่กับหนังสือเลือดครึ่งเซียนอยู่ที่ยังมีจอมยุทธขั้นสวรรค์ที่แข็งแกร่งสองคนจากประเทศชินสุอีกยังไงหลิงเซียนสู้ก็ไม่มีทางหนีไปได้หรอก ห่างไปร้อยลี้จางเทียนเจียกำหมัดแน่นสายตาของเขาเยือกเย็นแล้วกล่าวว่า ซือสิงคงอีกแล้วทุกครั้งล้วนแต่ทำให้ข้าเสียเรื่องลู่เฉียนคุนกล่าวว่า ศิษย์พี่ใหญ่ตอนนี้พวกเราน่าจะไปที่เมืองเย่จีแล้วใช่ไหม หากว่ายังไม่ไปคงได้ถูกซือสิงคงแย่งเอาหน้าไปหมดแน่ จางเทียนเจียยิ้มเย็นออกมาแล้วเอารถสีทองออกมาหนึ่งคันเขาใช้ลมปราณกระตุ้นรถคันนั้นก็ขยายออกมาหนึ่งร้อยเท่าแล้วกลายเป็นรถบินสีทองคันหนึ่ง นี่คืออาวุธวิเศษระดับแปดชิ้นหนึ่งมีกำลังที่แข็งแกร่งมากแข็งแกร่งกว่ารถธรรมดาไม่รู้ตั้งกี่เท่า จางเทียนเจียขี่รถบิน เร็วราวกับสายฟ้าชนจนสัตว์แต่ละตัวกระเด็นออกไปและพุ่งเข้าไปในเมืองเย่จีพลางตะโกนออกมาว่าสีน้องหญิงน้องเก้าข้ามาช่วยพวกเจ้าอีกแล้ว รถบินพุ่งเข้ามาทำให้ฝุ่นคลุ้งกระจายไปทั่ว ลู่ฉินคุนตามมาทางด้านหลังของรถบินเลยเข้าไปในเมืองช้ากว่าจางเทียนเจียก้าวหนึ่ง จางเทียนเจียขี่รถบินเข้ามาและไปหยุดด้านหน้าของหันชิวพลางกล่าวว่า สีน้องหญิงขึ้นมาบนรถเถอะ จากการป้องกันของรถบินคันนี้ต้องคุ้มครองให้เจ้าปลอดภัยได้แน่ หันชิวปลายตามองไปที่จางลั่วเฉินปากก็ยิ้มน้อยๆแล้วกล่าวว่า ไม่ต้องหรอก ในเมื่อซือสิงคงเอาหนังสือเลือดครึ่งเซียนมาแล้วหลิงเซียนสู้ยังไงก็คงทำอะไรมากไม่ได้ไม่ต้องกลัวอีก จางเทียนเจียหลี่ตาลงนิ่งคิดไปแล้วกล่าวว่า ในเมื่อซือสิงคงเอาหนังสือเลือดครึ่งเซียนมาแล้วอีกสักพักที่นี่คงเกิดศึกใหญ่แน่นอนข้าจะพาเจ้าออกไปจากที่นี่ก่อน หันชิวคิดแล้วกล่าวว่าจางลั่วเฉินพี่เจ็ดเจ้ากล่าวได้มีเหตุผลพวกเราออกไปจากเมืองเย่จีก่อน มีแต่อย่างนี้ซือสิงคงถึงสามารถสู้กับหลิงเซียนสู้ได้ ฮึม หนังสือเลือดครึ่งเซียนก็ไม่แน่ว่าจะสามารถทำอะไรข้าได้หลิงเซียนสู้ส่งลมปราณเข้าไปในลูกแก้วสีม่วง เขาขี่อีกาเพลิงสามขาแล้วพุ่งเข้าไปโจมตีซือสิงคง มีแต่ต้องฆ่าซือสิงคงให้ได้ถึงจะยังมีโอกาสชนะได้ มาได้ดี ซือสิงคงยิ้มออกมาแล้วลอยขึ้นไปโจมตีหลิงเซียนสู้นับข้าด้วยคน จางเทียนเจียเองก็ไม่ยอมน้อยหน้าเขาขี่รถบินเข้าไปลอยอยู่บนอากาศและพุ่งเข้าไปหาอีกาเพลิงสามขา อีกาเพลิงสามขาเป็นสัตว์ปีกขั้นที่สี่ระดับกลาง ต่อให้มีหนังสือเลือดครึ่งเซียนกดเอาไว้ พลังต่อสู้ก็ยังน่ากลัวอยู่ดี ต่อให้ซือสิงคงกับจางเทียนเจียร่วมมือกัน ก็ยังมีโอกาสชนะแค่ห้าส่วนเท่านั้น จางลั่วเฉินกล่าว หากว่าซือสิงคงเอาหนังสือเลือดครึ่งเซียนมาแค่สู้กับอีกาเพลิงสามขา ก็สามารถกล่าวได้ว่าแค่เวลาไม่กี่อึดใจก็คงสามารถฆ่าอีกาเพลิงสามขาได้แล้ว น่าเสียดายที่หนังสือเลือดครึ่งเซียนนั้นยังคงเอามาใช้กดสัตว์ป่าอีกนับหมื่นตัวด้วย การกดดันต่ออีกาเพลิงสามขาถึงได้ไม่แข็งแกร่งมากนัก หันชิวเดินไปข้างๆจางลั่วเฉินแล้วกล่าวว่า จางลั่วเฉิน หากว่าพวกเราใช้ค่ายกลกระบี่ น่าจะสามารถฆ่าอีกาเพลิงสามขาได้ ฮวงเยียนเฉินจ้องไปที่หันชิวอย่างคุกคาม แล้วกล่าวเสียงเย็นว่า ค่ายกลกระบี่อะไร หันชิวจ้องไปที่ฮวงเยียนเฉินแล้วยิ้มน้อยๆพลางกล่าวว่า ข้ากับจางลั่วเฉินฝึกฝนค่ายกลกระบี่อย่างหนึ่งด้วยกัน และถูกเรียกว่าเป็นค่ายกลกระบี่สองคนที่แข็งแกร่งที่สุด หากว่าใช้ออกมา บางทีอาจจะสามารถสู้กับอีกาเพลิงสามขาได้อย่างสูสีก็ได้ จางลั่วเฉินเองก็น่าจะสอนให้เจ้าเหมือนกันใช่ไหม ในสายตาของหันชิวแล้วฮวงเยียนเฉินเป็นคู่หมั้นของจางลั่วเฉิน การที่จางลั่วเฉินถ่ายทอดค่ายกลสองกระบี่ยินหยางให้นางก็นับว่าเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ตัดจบแบบละครไทยอีกแล้วนะครับผม เอาละครับหันชิว ไม่รู้ซะแล้วว่าฮวงเยียนเฉินหึงโหดขนาดไหน ทีนี้ละครับ น่าจะเกิดศึกชิงบ่าวขึ้นมาแล้ว ไม่ใช่บ่าวที่เป็นข้ารับใช้นะ บ่าวที่เป็นเจ้าบ่าวนะ <laughs> อ่ะ ไงก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะฮะเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไป และถ้าหากมีผู้ใจบุญท่านใดอยากช่วยค่าไฟผมแล้วก็มีข้อมูลอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับผม สำหรับตอนนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ